สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ช่อง Anchana ที่ดินระยองนะคะ วันนี้เราก็มีสวนทุเรียนแปลงเนื้อที่ 47 ไร่มานำเสนออีกแล้วนะคะ แปลงนี้อยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง เนื้อที่ 47 ไร่ แปลงนี้อยู่ติดกับสระหลวงเลยนะคะ สบายใจได้เลยเรื่องน้ำ เดี๋ยวเราไปดูภายในพื้นที่กันนะคะ ตรงนี้จะเป็นด้านหน้าแปลงพื้นที่นะคะ เป็นถนนคอนกรีตยาวเลย แล้วก็เป็นทุเรียนที่เพิ่งปลูกใหม่นะคะ เนื้อที่ประมาณ 7 ไร่ ตรงนี้เข้ามาด้านในกันแล้วนะคะ เป็นทุเรียนต้นอายุประมาณ 7 ปี ทั้งแปลงเลยนะคะ ด้านใน 40 ไร่ สวยมากๆ พร้อมให้ผลผลิตกันเลยทีเดียว ที่เราขับถนนมานี้เป็นถนนในพื้นที่นะคะ ก็จะมีต้นมังคุดอยู่ประมาณ100 กว่าต้น ด้านข้างริมทางแล้วก็ด้านขอบสระนะคะ ตรงนี้เป็นด้านในพื้นที่นะคะ สวนสวยสมบูรณ์มาก ต้นให้ผลผลิตทั้งหมดเลยนะคะ ต้นสวยสมบูรณ์มาก อันนี้กิ่งก้านเขารองรับลูกได้เลยนะคะ ต้นหนึ่งจะได้มากกว่า 30 ลูก พื้นดินอุดมสมบูรณ์นะคะ จังหวัดระยองเป็นจังหวัดที่มีภูมิอากาศดีมากเลย มีทั้งโรงงานอุตสาหกรรม มีทั้งเกษตรกรรมผลไม้นะคะ มีทั้งแหล่งท่องเที่ยวทะเล แปลงนี้ก็ห่างจากทะเลขับรถประมาณ 30 นาทีนะคะ การเดินทางจากกรุงเทพมาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็จากตัวจังหวัดระยองนะคะ เดินทางมาประมาณ 1 ชั่วโมง ทุเรียนเป็นผลไม้ที่มีราคานะคะ ส่งออกเยอะมากเลย ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้เลยนะคะ เบอร์โทร 099-1105495 Anchana ที่ดินระยอง ฝากติดตามด้วยนะคะ ซื้อขายที่ดินจังหวัดระยอง สวนทุเรียน สวนยางที่ว่างเปล่า ที่ติดชายทะเลสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ฝากติดตามด้วย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ